อะไรอะ คืออะไรวะ เป็นการเสียโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่โคตรควายเลยอะโอ้โหเฮีย โอ้โห กูอยากจะบ้า โอ้โอนาน่าเอ้ยกูปกป้องมึงไม่ไหวเลยว่ะ มึงเสียลูกอย่างนี้นี่กูปกป้องมึงไม่ไหวเลย มันไม่ได้ยากเย็นเฮียอะไรเลยอะ <laughs> โอ้โห กูถามจริงโอนาน่ามึงจะพลาดอย่างนี้จริงเหรอ มันไม่ได้เป็นลูกอันตรายอะไรเลยอะแล้วไม่มีอะไรเลยดูดิเอ้าไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรเลยอะเอ้า เชี่ยกูอึ้งแดกชิบหายเลยแมน เสียประตูแบบนี้เหรอ มันไม่ได้ยากอะไรอะพี่ มันยากยังไงวะโอนาน่ากูถามหน่อยดิ กระดอนมาเบาๆด้วยอะ ไอ้สักกูงง นี่โค้ชแมนยูกูเหรอไอ้นี่ประตูแมนยูเหรอเนี่ย นัดที่แล้วกูชมมึงนะ โอ้โหกูอึ้งแดกเลยสัส คือลำพังเกมลุกว่ามีเหี้ยอะไรอยู่แล้วเกมรับยิ่งไม่มีเหี้ยอะไรอีกอ่ะ กูได้แต่นั่งยืนขำมาเอา เฮ้ยเหี้ย กูทำได้แค่นั่งยิ้มอ่ะ <laughs> เออนะ <laughs> เออ <laughs> นี่ผมไม่ได้แกล้งทำเว้ยคือผมไม่รู้จะพูดอะไร เสียแต่ละลูก <laughs> กูจะมีหลังเกมยังไงวะเนี่ยกูจะพูดอะไรตรงหลังเกมดีวะ เออ <laughs> เอาให้สุดเอาให้สุดเฮ้ย3ลูกน้อยไป <laughs> เอาให้สุดเออ สัก4 5-1ว่า 3-1มันประตูได้เสียยังลบน้อยไปหน่อยอ่ะ เออ <laughs>